ผิดหวังมาก ในโบชัวมีทั้งอาหาร มีทั้งอาหารอร่อย มีทั้งภูเขา แต่ความปลอดภัยกลับไม่มีเลย
ขอโทษนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางเราพร้อมจะบริการที่พักกับอาหารฟรีเลยนะคะ
โอ้ยใครจะไปกล้าอยู่ที่พักฟรีอาหารฟรี แต่ไม่รู้จะตายฟรีหรือเปล่า
ใช่
ไปดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิคะ
ทำไมล่ะคะพี่รุธนี่มันไม่ใช่ความผิดของพวกเราซะหน่อย
การมาเที่ยวเนี่ย มันต้องสบายทั้งกายแล้วก็ใจ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้มีความเชื่อมั่นในรีสอร์ทของเรา เรามีหน้าที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นรีสอร์ทของเราให้เร็วที่สุด
มันแกล้งเรา
ใช่ มันพยายามบีบเรา
ถ้าวิธีนี้จะทำให้ไร่นิมิตภักดียอมขายที่ดินทั้งหมดให้กับเรา ฉันก็พร้อมลงทุนร่วมค่ะ แต่ว่าคุณเชิดไทย คุณแน่ใจนะคะ ว่าวิธีนี้คุณจะบีบพวกไร่นิมิตภักดีได้
แน่ใจสิครับ ถ้าทุนของเราก้อนใหญ่พอ นางทานตะวันจะต้องยอมขายแน่นอน ต่อให้หยิ่งสักแค่ไหนเนี่ย ก็คงจะทนความยั่วยวนของเงินสดก้อนใหญ่ ๆ ไม่ได้หรอกครับ ว่าแต่คุณรัศมีจะร่วมลงทุนเท่าไหร่ดีครับ
ก็ก้อนใหญ่พอ ที่จะทำให้นางทานตะวันกับแม่ของมัน ไม่มีที่ยืนที่นี่
เราจะเป็นฝ่ายตั้งราคาเอง ตั้งให้มันสูงลิ่วเกินจริงเข้าไว้ ทำให้นางทานตะวันมันตาโต ยอมตกหลุมพรางที่เราดักเอาไว้
ร่วมกับแผนก่อกวนปั่นป่วนนักท่องเที่ยว จนพวกมันเนี่ยทำธุรกิจไม่ได้
ทำให้มันรำคาญ เบื่อ ยอมแพ้ แล้วก็ขายทิ้ง
ถูกแล้วครับคุณโสภา แต่ข้อสำคัญเนี่ย เราจะต้องมีเหยื่อก้อนใหญ่พอ
บอกตัวเลขมา ว่าคุณต้องการ เท่าไหร่
เราต้องโอนเงินคืนนักท่องเที่ยวทั้งหมด 80,000 ครับ
ถูกต้องแล้วครับ เราต้องโอนเงินคืนทั้งหมดครับ เพื่อรักษาชื่อเสียงของเราไว้ ในเมื่อมันมีเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยต้องเช็คเอาท์ออกก่อนกำหนด
จัดการโอนเงินคืน พร้อมส่งคำขอโทษไปด้วยนะ
ได้ครับ ผมใช้ฝ่ายบัญชีจัดการให้
แม่